ไหนใครบอกช่วงนี้ขมิ้นเอวไม่ดี โอ้โห บัมจริงๆเลยอุ๊ย กูมาไปกินน้ำก่อน คอจะแตกแล้วแม่ง มาละมาละ sankung มาละเอาใครเปิด TikTok กูวะ เอ้า แล้วใครมาดูอะไรเนี่ยโอ้โหพอดีเลยกำลังคิดถึงพอดีเลย
ทุกคนคะจะบอกว่าในที่สุดก็มีผู้หญิงเข้ามาในช่องของคอมมินนะคะทุกคน
โอ้โหโคตรน่ารัก
I got this girl, she don't go to school. I got this girl, she don't go to work because she twerk, cause she twerk, cause she twerk, twerk, twerk.
โอ้โห
Turn up, bitch. I got.
ทุกคนปรบมือ ไม่ไหวละกูขอขึ้นละและซึ่งแน่นอนว่าเมื่อ2คลิปที่แล้วนะครับมึงจะตีกันทำไมตรงนี้เนี่ยไก่โอ้แน่นอนว่าเมื่อ2คลิปที่แล้วนะครับพี่ได้ทำการเขาเรียกว่าไงวะจุ๊บแคนไปนะครับเพราะว่ามีไอ้ไก่เปอร์มาลุมพี่นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปติดไลค์ช่องมันด้วย <laughs> เราเล่นก็สาเหตุที่พี่ยุบแคนนะครับซึ่งเราทำการอัดคลิปกันแล้วก็สร้างคอนเทนต์สนุกนิดๆหน่อยๆให้น้องๆแบบ ตื่นเต้นนะครับแล้วก็มีน้องๆมาแบบคอมเมนต์พี่ คือในคลิปนั้นเนี่ยผมได้ยุบ clan ไปในคลิปนี้ผมก็จะมาสร้าง clan นะตรงๆเลยคืออย่างนี้แหละคือกูจะสร้าง clan ใหม่นั่นเอง และแน่นอนว่าชื่อก็จะเป็นชื่อเดิมนะครับ ชื่อก็จะเป็นชื่อเดิมและโลโก้ก็เป็นโลโก้เดิมเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยพี่ก็ได้ทำการสร้าง clan ไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีพี่อยู่แค่คนเดียวเป็นว่าใครที่อยากจะ test clan นะครับน้องก็อย่าลืมทักมาที่เฟซพี่ได้เลยนั่นก็คือเฟซนี้นั่นก็คือเฟซนี้นะครับใครที่อยาก test clan ก็อย่าลืมทักมาลิงก์เฟซจะอยู่ด้านล่างนะครับไอ้ไก่แล้วก็มีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะมันว่า อะไรนะบอกว่าเซเบอร์ปรับขึ้นผมก็ไม่ค่อยอยากเชื่อนะมีคนบอกว่าเซเบอร์ปรับขึ้นอันนี้กูไม่ได้ตอแหลนะมีคนพิมพ์จริงนะไม่ต้องมาแบบ พี่ซันตอแหลอีกแล้ว หลอกคนดูอีกแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้หลอกนะครับคือมีคนคอมเมนต์มาแบบนี้จริงๆซึ่งพี่ก็ไม่อยากทำหรอกครับแต่พอเออนะ คิดคอนเทนต์ไม่ออกครับช่วงนี้พี่มันโง่โทษทีละกัน กูด่าตัวเองแล้วพี่ก็อยากจะรู้ว่ามันปรับขึ้นจริงหรือเปล่านะพี่ก็เลยลงทุนมาเล่นเองนะครับไม่ว่าพี่จะโดนตบตายสักกี่รอบหลายรอบพันรอบ10 รอบพี่ก็จะ test ให้น้องดูเพราะฉะนั้นน้องก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กดแชร์พี่ด้วยเพราะพี่น่าเบื่อ 70,000 sub แล้วอยาก 80,000 sub แล้วกูพูดเดือนนี้กูพูด2รอบเลยไม่ยังไม่กด sub กันอีกเหรอวะฮะ ไอ้ไก่เอ้ย
ไอ้สัส
มึงก่อนเลยมาชื่อยาวนี่ค่าหัว2.9 ล้าน ดูด แน่นอนพี่หัดเล่นอ่ะมันเรียกอะไรวะเขาได้ V2 มานะมันค่อนคล่องตัวเลย ได้ดิไก่ อู้โคตรแรง เฮ้ยโคตรแรงเอ้าแรงเกิน ชิบหายละนี่ไงสวนไปหนึ่งที มันจะหนีมันจะหนี มันจะหนี เออเอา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  โอ้โห นี่ เชิงตึงจังวะหนีเก่งพวกนั่นตายไปซะ <laughs> ทำเป็นเชิงตึงดึงตัวอีกละ sankung ไม่ชอบเลย กูไม่เอาดีกว่าทำไมกูพังมันเมินกูเอา ไอ้นี่เมินกูสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Crystal Shop นะครับวันนี้ผมจะมาเติม Robux แบบ ID Pass นะครับและแน่นอนว่าเราอยู่กับเว็บ Crystal Shop อีกเช่นเคย ลิงก์เว็บเนี่ยผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับแล้วนี่ผมจะมาเติมแบบ ID Pass นะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับให้เรากดไปที่เติมเงินตรงนี้พอกดมาแล้วนะครับ ให้เราเลือกเลยว่าจะเติมแบบไหนเอาที่ทุกคนสะดวกแต่ผมจะเติมแบบเติมเงินละกันอะแบบ True Wallet เลยง่ายดีนะครับให้เราโอนไปที่เบอร์นี้นะครับและกรอกเลขอ้างอิงนะครับและหลังจากนั้นรอสัก30วินะครับเราค่อยกดยืนยันการทำรายการนะครับพอเรากรอกทุกอย่างหรือว่าเติมเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรากดมาที่หน้าหลักตรงนี้และกดซื้อ Robux นะครับแล้วก็กดเลือกแบบอันที่3เลยนะครับเติม Robux แบบ ID Pass ซึ่งการเติม Robux ตอนนี้นะครับจะคุ้มนิดนึงเพราะว่ามีโปรนะครับ189 บาทได้800 Robux เลยนะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะถูกนะครับและหากทุกคนได้ยศพรีเมียมนะครับผมได้รับเพิ่ม 10% เป็น 880 Robux นั่นเองพอเราเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราพอเรามาอยู่หน้านี้นะครับให้เรากดไปที่ ตรงนี้นะครับเลือกเป็น 1จำนวน1สินค้านะครับและอย่าลืมเลือกราคาด้วยว่าเราเติมราคาไหนพี่เติม800 189 บาทพี่ก็จะกด สั่งซื้อทันทีฟึบ เพิ่มสินค้าเรียบร้อยกดโอเคเด้งมาหน้านี้ให้เรากรอก ID Pass นะครับผมแล้วก็ username ลงไปให้เรียบร้อยนะครับมันใช่เรากรอก username อะไรให้เรียบร้อยนะครับให้เราทุกคนมันจะให้เรากรอก username นะครับผมแล้วก็ password ของ ID เรานั่นเองให้เรากดใส่ไปเลยใส่แบบของจริงนะไม่ใช่ใส่มั่วนะหลังจากนั้นให้กดสั่งซื้อรายการนี้ฟึบแล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับให้เรากดยืนยันการทำรายการนะครับยืนยันคำสั่งซื้อฟึบซื้อสำเร็จจากนั้นเราก็แค่ รอส่วนใครที่เติมไม่เป็นนะครับผมหรือว่าสะดวกเติมในเพจนะครับลิงก์เพจก็จะอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมไม่เป็นก็มาเติมแบบ ID แบบในเพจก็ได้นะครับจะได้แบบไม่ยุ่งยากอะไรแบบนั้นโอ้โหกูยืนหัวโดดอยู่ตรงนั้นคือไม่เห็นกูเลยว่างั้นเมินกูเสย อันนี้ใครนี่ คนดังดังพ่อมึงสินี่คนดังเหรอ คนดังมึงจะเอากับคนดังปะล่ะฮะมึงจะเอาคนดังเปล่ากูถาม โอ๊ยทำไมกูเกรียนยังวะคลิปนี้ นี่ดูตึงที โชว์ มาสิมา น้องพี่ขอโทษคือพี่ต้อง ทำตามที่ FC บอกอะครับ เนี่ยคือพี่มา test ให้ FC ด้วยว่าเซเบอร์มันแรงจริงหรือเปล่าแต่มันแรงจริงนะทุกคนมันแรงจริง จริงๆมันก็แรงอยู่แล้วนะเซเบอร์มันแรงตั้งนานแล้วเว้ยพวกมึงเพิ่งรู้เหรอวะ ยิ่งเลือดน้อยๆในเซเบอร์ยังแรงเอ้ากูโดนแช่ อากาศยิ่งร้อนอยู่มันทำให้กูแข็งเฉย มึงอาจทำให้ข้าหื่นกระหายตอน cast เกมมึงตายไส้โง่ โอ้โหพอกูใช้ skill นี้มึงไปไกลเลยเนาะนั่น อย่าหนีครับอย่าหนีครับไม่ชอบเลยอย่าหนีครับ อย่าหนีครับไม่ชอบเลยคนพวกนี้เนี่ยครับไม่ชอบเลย อย่าลุมกูด้วยอย่าลุมกูด้วยอันนี้กูยิ่งไม่ชอบ นี่ เฮ้ยมันจะเชิงตึกอู25 ล้านเลยว่ะโอเคครับเราไม่บอกละขอโทษละกันกูเพิ่งดูค่าหัวมันกูบอกตั้งแต่กูเพิ่งดูค่าหัวมันไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวกูหาเรื่องตายไม่บอกดีกว่าละกันย้ายตัวย้ายตัว น้องพิมพ์เลยพี่ชันโคตรไก่เลยพี่ชันไม่ใจเลย โอ๊ย เอา นี่ มันก็ใช้เซเวอร์นี่หว่าไอ้นี่ใช้ดาบโกงว่ะเฮ้ย ทำไมกูยืนเอ่ยจังวะ เอา ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ กูไปละ ค่าหัวมันเท่าไหร่ดี2.9 ล้านสมเพศแต่มันโหดแท้ เอากูโดนลุมอีกแล้วกูโดนลุมตลอดเลย ไอ้ไก่เอ้ยไม่มีปัญญาหนึ่งหนึ่งหรือไงวะสมเพศว่ะเฮ้ยกูย้ายเซิร์ฟละ โอเคเราย้ายเซิร์ฟมาละตอนนี้เราอยู่กับ แอมนูบนูบพ่อมึงสิ กูโคตรเครียดเลยคลิปนี้ไอ้เฮ้ยถ้าคำหยาบผมมันเยอะมากไปก็ต้องขอทุกคนด้วยนะมัน เป็นอารมณ์ในเกมว่าผมพยายาม entertain ให้ทุกคนไม่น่าเบื่อครับผมไม่อยากพูดเหมือนช่องอื่นเขาพูดเพราะเกินนะครับไม่จบจากไหนกันต้องพูดเพราะจริงๆเลยมันเกี่ยวที่ตัวนะครับมันเกี่ยวกับสถาบันครับไอ้ไก่ หนึ่งหนึ่งเป้า กูเจอมึงอีกแล้ว โอ้โหโคตรแรง ไอ้มัน combo อะไรของมึงวะน่ะทำไมมันโกนตีนจัง มา ไม่น่าท้ามึงเลย อ๋อกูรู้แล้วมึง combo ยังไง ตาย
ไอ้สัส
ค่าหัวทำไมค่าหัวมัน2.9 ล้านอ่ะ2.9 ล้านนี่กูค่ากูได้ 8,000 เลยเหรอวะ เฮ้ย ยังก๊อต โคตรโหด sankung โคตรโหดกูว่า2.9 ล้านนี่มันน่าจะบักละจริงๆมันไม่ได้2.9 ล้านละดูทรงสิบหายเอ้า อันนี้ร้านเราฟาร์มค่าหัวปะนี่ อย่ามันโคตรโหดเลยเอ้า อย่าโคตรตึงโคตรตึงโคตรตึงตึงเกินตึงเกิน มันรีเลือดเร็วจังอ่ะ ไอ้นี่มันรีเลือดโคตรเร็ว ยี่มันรีเลือดโคตรเร็วเลยเอ้าเข้าหัว2.9 ล้านก้อนบักเข้าหัวบักได้เลย หุย โคตรตึงโคตรตึง อุ้ยโคตรตึงโคตรตึง ไอ้เยอะมันตึงเยอะมันเหมือนไม่ใช่2.9 ล้านเลยเป็นพวกแบบเข้าหวยเยอะแล้วมันเล่นไอดีใหม่ปะวะไอ้เหี้ย โคตรตึง มาเถาะมาเถาะเข้าหัวเท่าไหร่ก็มาเถาะ sankung เก็บหมดนะครับจังหวะนี้ โอ้โคตรตึงโคตรตึง ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่2.9 ล้านดิพุ่งตรงเลยมันไม่ใช่2.9 ล้านดิไอ้เหี้ย ดูก็รู้ดูดิ2.9 ล้านที่ไหนเขาเล่นกันอย่างงี้วะแม่งมันไม่ใช่2.9 ล้านอะเนี่ยมันเข้าเท่าไหร่วะเนี่ยแม่งโคตรเหี้ยเลยแม่งอะไรของมันวะเนี่ยมันไม่ใช่2.9 ล้านอ่ะมันเล่นรหัสไก่ไอ้โง่ อย่างน้อยผมก็เก็บมันไป2รอบใช่ปะวะเอาง่ายคือผมเก็บมันไป2รอบแล้วมันเก็บผมไปรอบเดียวง่ายคือ พี่ชนะนะครับพี่โหดอยู่ละก็แบบอ่ะ มันใส่ปะวะอ๋อใส่แล้วครับผมเก็บมันไป2รอบมันชนะผมแค่รอบเดียวเพราะฉะนั้นผมชนะน้องๆไม่ต้องเมนว่าไอซันไก่ต้องเมนว่าไอซันโหดนะครับส่วนนี้ก็เอาแล้วถ้าใครชอบอย่าลืม กดไลค์และกด subscribe จริงๆเซเบอร์มันก็โหดขึ้นจริงนะครับสำหรับแต่ไม่ใช่ว่าโหดขึ้นดิผมว่ามันโหดมาตั้งนานแล้วไอเซเบอร์เนี่ย แต่ทำไมพวกมึงเพิ่งรู้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสวัสดีถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กดแชร์ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝัน ดี ไล่โง่2.9 ล้านที่แบบค่าหัวจริงๆรหัสจริงนี่กว่าเป็น10 ล้านไม่ก็ เอามาปั๊มค่าหัวนะครับไปเพื่อมาปั๊มค่าหัวไง ไม่มียาเล่นเลยไงดูจากชื่อมันก็แบบไม่น่ารอดแล้วไอ้ไก่เอ้ย ไปละ